บรรยากาศบริเวณแนวชายแดนไทยและกัมพูชาในขณะนี้ เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่พุ่งสูงถึงขีดสุด ท่ามกลางสายตาของชาวโลกที่กำลังจับจ้องมองมายังภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความระทึกขวัญ เมื่อสถานการณ์ที่เคยคุกรุ่น ได้ระเบิดกลายเป็นสมรภูมิเดือด ที่สั่นสะเทือนไปถึงรากฐานของการเมืองระดับภูมิภาค ในขณะที่ควันปืนยังไม่ทันจางหาย จากเหตุการณ์ปะทะในพื้นที่ช่องอานม้าและช่องบก ข่าวกรองระดับสูงได้รายงานถึงปฏิบัติการลับสุดยอด ที่เป็นเสมือนการตัดวงจรบัญชาการของฝ่ายตรงข้ามอย่างเบ็ดเสร็จ นั่นคือ วินาทีที่พลซุ่มยิงระดับพระกาฬ ได้ทำการเด็ดหัวนายพลระดับสูงของเขมร ถึง 8 นายพร้อมกัน ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสูญเสียกำลังพลทางทหาร แต่มันคือการทลายโครงสร้างอำนาจ ที่ฮุนมาเน็ตพยายามสร้างขึ้นมา เพื่อควบคุมสถานการณ์ชายแดน ความเงียบสงัดในป่าลึกถูกทำลายลงด้วยเสียงกระสุนเพียงไม่กี่นัด แต่มันกลับมีอำนาจทำลายล้างสูงยิ่งกว่าเสียงระเบิดครั้งไหนๆ เพราะมันหมายถึงการดับฝัน แผนการรุกรานที่ถูกวางไว้อย่างแยบยล การสูญเสียขุนพลระดับนำถึง 8 คนในเวลาไล่เลี่ยกัน ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนมหาศาล ไปถึงกรุงพนมเปญทำให้บรรยากาศในเมืองหลวงของกัมพูชาในขณะนี้ เต็มไปด้วยความวุ่นวายและหวาดระแวง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ จากการวิเคราะห์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ ปฏิบัติการในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความขัดแย้ง เพราะนายพลทั้ง 8 นายที่เสียชีวิตนั้น ไม่ใช่เพียงแค่ทหารทั่วไป แต่เป็นผู้วางแผนยุทธศาสตร์ในแนวหน้า และเป็นมือขวาของผู้นำกัมพูชาในสายงานความมั่นคง การที่ฝ่ายไทยสามารถเข้าถึงตัว และจัดการเป้าหมายระดับสูงได้พร้อมกันเช่นนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความเหนือชั้นของระบบข่าวกรอง และขีดความสามารถทางทหารที่ฝ่ายกัมพูชาไม่คาดคิดมาก่อน ภายในทำเนียบรัฐบาลที่กรุงพนมเปญ รายงานระบุว่า สถานการณ์กำลังอยู่ในขั้นวิกฤต ฮุนมาเนตผู้นำรุ่นใหม่ ต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิตทางการเมือง มีกระแสข่าวลือหนาหูว่า เขาถึงกับมีอาการเครียดสะสมอย่างรุนแรง เมื่อได้รับรายงานความสูญเสียครั้งใหญ่นี้ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิต แต่มันคือการเสียหน้าครั้งใหญ่ในระดับสากล และเป็นการแสดงให้เห็นว่า แนวป้องกันที่เขามั่นใจนั้น มีช่องโหว่ขนาดมหึมา ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งไทยได้มีการปรับแผนยุทธศาสตร์อย่างเร่งด่วน โดยใช้แผนพะวงภูนาถและยุทธบดินทร์ตลอดแนวชายแดน เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจทวีความรุนแรงขึ้น กองกำลังทุกหน่วยได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมในระดับสูงสุด โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามรุกล้ำเข้ามา ปฏิบัติการของพลซุ่มยิงในครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณเตือนอย่างรุนแรงว่า ไทยจะไม่ยอมให้มีการละเมิดอธิปไตยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ความพ่ายแพ้ของฝ่ายกัมพูชาในสมรภูมิเงียบครั้งนี้ ส่งผลให้ขวัญกำลังใจของทหารแนวหน้าฝ่ายนั้น ตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด การขาดผู้บัญชาการที่มีประสบการณ์ทำให้หน่วยระดับปฏิบัติการเกิดความสับสนและไร้ทิศทาง ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญให้ฝ่ายไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ และกดดันให้ฝ่ายตรงข้ามต้องถอยร่นออกไปจากพื้นที่ทับซ้อน ที่เคยพยายามอ้างสิทธิ์อย่างไม่เป็นธรรม ความสำคัญของเหตุการณ์นี้ยังขยายผลไปถึงความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างประเทศ และการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดน การที่คาสิโนและจุดยุทธศาสตร์ใต้ดิน ถูกถล่มพังทลายลง ตามรายงานก่อนหน้านี้ ยิ่งเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ให้กัมพูชา ต้องตกอยู่ในสภาวะลำบาก เพราะนั่นคือแหล่งเงินทุนสำคัญที่ใช้สนับสนุนการทหาร เมื่อผู้นำระดับสูงถูกกำจัด และฐานที่มั่นถูกทำลาย ฮุนมาเน็ตจึงตกอยู่ในสภาวะหลังพิงฝา ที่ต้องเลือกระหว่างการเดินหน้าเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ ซึ่งอาจนำไปสู่ความพินาศของประเทศ หรือการยอมถอยเพื่อเจรจาในสภาวะที่เสียเปรียบอย่างหนัก นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่ความเฉียบคมของกระสุนเพียงไม่กี่นัด ได้กำหนดชะตากรรมของสองประเทศ และเป็นบทเรียนสำคัญที่โลกต้องจดจำเกี่ยวกับแสนยานุภาพและไหวพริบในเชิงสงครามของกองทัพไทย ที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินเกิดอย่างสุดกำลัง ท่ามกลางความสับสนอลหม่านที่เกิดขึ้นในห้องปฏิบัติการยุทธการ ณ กรุงพนมเปญ แสงไฟจากหน้าจอแสดงสถานะทางทหารที่เคยสว่างไสว กลับกลายเป็นสีแดงเพลิง ที่บ่งบอกถึงความสูญเสียครั้งใหญ่ รายงานความเสียหายที่ถูกส่งมาจากแนวหน้าอย่างต่อเนื่องทำให้บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความกดดัน จนแทบหายใจไม่ออก วินาทีที่ยืนยันว่านายพลทั้ง 8 นายได้สิ้นชีพลงในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนั้น เปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจของคณะผู้นำกัมพูชา ฮุนมาเนตซึ่งนั่งกุมขมับอยู่ท่ามกลางที่ปรึกษาทางการทหารอาวุโส ถึงกับต้องเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่ากระอักเลือดในเชิงสัญลักษณ์ เพราะนี่คือการสูญเสียทรัพยากรบุคคลที่มีค่าที่สุดในกองทัพไปในคราวเดียว นายพลเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ถืออำนาจสั่งการ แต่พวกเขาคือมันสมองที่วางแผนการรุกคืบ และยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญตลอดแนวชายแดน เมื่อหมากตัวสำคัญถูกกำจัดออกจากกระดานอย่างกระทันหัน แผนการทั้งหมดที่วางไว้จึงพังทลายลงเหมือนโดมิโนที่ล้มครืน ปฏิบัติการของพลซุ่มยิงฝ่ายไทยในครั้งนี้ ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นการใช้ยุทธวิธีสงครามแบบอสมมาตรที่สมบูรณ์แบบที่สุดครั้งหนึ่งในภูมิภาค พลซุ่มยิงเหล่านั้นไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง แต่ทำงานร่วมกับระบบข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์และโดรนสอดแนมสมรรถนะสูง ที่สามารถระบุพิกัดที่แม่นยำได้ในระดับเซนติเมตร การที่เป้าหมายระดับสูงทั้ง 8 นายถูกเด็ดหัวพร้อมกัน สะท้อนให้เห็นว่า ฝ่ายไทยรู้ความเคลื่อนไหว และตำแหน่งที่ตั้งของฐานบัญชาการลับอย่างละเอียดถึงถ้วน ความเงียบเชียบของกระสุนแต่ละนัดที่พุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็วเหนือแสง ไม่ได้เพียงแค่พรากชีวิตทหารระดับสูง
แต่ยังเป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า ไม่มีที่ใดที่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่คิดจะละเมิดอธิปไตยของไทย
ความแม่นยำนี้ทำให้หน่วยสืบราชการลับของเขมรต้องตกตะลึง เพราะพวกเขาเชื่อมาโดยตลอดว่า ระบบป้องกันและหลุมหลบภัยใต้ดินที่สร้างขึ้นมานั้น มีความปลอดภัยสูงสุด แต่ในความเป็นจริง มันกลับกลายเป็นกับดักที่ปิดตายเส้นทางรอดของพวกเขาเอง ในขณะที่กรุงพนมเปญกำลังระอุด้วยความโกรธแค้นและความหวาดกลัว สถานการณ์ที่ชายแดนยังคงมีความเคลื่อนไหวของเครื่องบินรบ F-16 ที่บินลาดตระเวนเพื่อกดดันทางอากาศ เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นที่ดังก้องไปทั่วชั้นบรรยากาศ เป็นเครื่องตอกย้ำถึงแสนยานุภาพที่เหนือกว่า การสูญเสียผู้นำทัพทำให้ทหารกัมพูชาในแนวหน้า เกิดอาการเสียขวัญอย่างรุนแรง หลายหน่วยเริ่มถอยร่นออกจากตำแหน่งเดิม เนื่องจากขาดคำสั่งการที่ชัดเจน ฮุนมาเน็ตพยายามดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อกอบกู้สถานการณ์ เขาพยายามติดต่อสื่อสารกับพันธมิตรต่างชาติ เพื่อขอความช่วยเหลือด้านอาวุธ และข้อมูลทางการทหาร แต่ทว่าในโลกของการเมืองระหว่างประเทศ
ความอ่อนแอที่แสดงออกมาอย่างเด่นชัดเช่นนี้ทำให้พันธมิตรเหล่านั้น เริ่มลังเลที่จะก้าวเข้ามายุ่งเกี่ยวในสงคราม ที่ดูเหมือนฝ่ายกัมพูชากำลังเป็นรองอย่างมหาศาล ความกดดันทั้งจากภายในประเทศและภายนอกทำให้ฮุนมาเน็ตตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากที่สุด ทางด้านการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ปฏิบัติการในครั้งนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการเผชิญหน้าไปอย่างสิ้นเชิง
ข้อมูลระบุว่า นายพลที่เสียชีวิตบางท่าน มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการบริหารจัดการผลประโยชน์ในธุรกิจสีเทา และคาสิโนชายแดนที่ถูกถล่มไปก่อนหน้านี้ การกำจัดบุคคลเหล่านี้จึงเป็นการตัดวงจรทั้งทางทหารและทางเศรษฐกิจในเวลาเดียวกัน ความสูญเสียในระดับนี้ไม่สามารถทดแทนได้ด้วยการแต่งตั้งนายทหารรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนในเวลาอันสั้น เพราะประสบการณ์และบารมีในการคุมกำลังพล เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาสร้างนานนับ10 ปี ในขณะที่ฝ่ายไทยยังคงรักษาระดับการป้องกัน และพร้อมที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด หากมีการตอบโต้ด้วยความรุนแรง ทุกสายตาในขณะนี้จึงจับจ้องไปที่การตัดสินใจครั้งต่อไปของฮุนมาเน็ต ว่าเขาจะเลือกเดินตามรอยบิดาที่เน้นการเจรจาทางการเมือง
หรือจะเลือกเดิมพันด้วยความหายนะของกองทัพ ที่กำลังไร้หัวขบวนในตอนนี้
ท่ามกลางความเงียบงันที่ปกคลุมห้องประชุมลับในกรุงพนมเปญ ความกดดันมหาศาลกำลังบีบคั้นหัวใจของผู้นำกัมพูชาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ข่าวการสูญเสียนายพลทั้ง 8 นาย ไม่ได้เป็นเพียงแค่รายงานความสูญเสียทางทหาร แต่มันคือการพังทลายของโครงสร้างอำนาจที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของกองทัพกัมพูชา ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ชายแดนไทย นายพลแต่ละท่านที่เสียชีวิต คือผู้กุมความลับและแผนการรบที่ซับซ้อนที่สุด เมื่อพวกเขาจากไปในเสี้ยววินาทีพร้อมกัน ความต่อเนื่องของแผนการรบจึงขาดสะบั้นลงอย่างไม่อาจแก้ไขได้ ฮุนมาเน็ตซึ่งต้องรับหน้าที่แบกรับภาระอันหนักอึ้งนี้ ตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากระอักเลือดจากภายใน เพราะเขาตระหนักดีว่าการสูญเสียครั้งนี้จะนำมาซึ่งความปั่นป่วนในระดับฐานราก ทหารในระดับปฏิบัติการเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบการป้องกันตนเอง เมื่อขนาดนายทหารระดับสูงสุดยังไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากเงื้อมมือของพลซุ่มยิงฝ่ายไทยได้ แล้วทหารชั้นผู้น้อยจะมีความหวังได้อย่างไร ในมุมมองของนักวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์ เหตุการณ์นี้คือการส่งคำเตือนที่รุนแรงที่สุดจากกองทัพไทย ไปยังฝ่ายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงสถานะของดินแดนอย่างไม่ชอบธรรม
การที่ฝ่ายไทยเลือกใช้พลซุ่มยิงระดับพระกาฬ แทนการระดมยิงปืนใหญ่ข้ามพรมแดนในวงกว้าง สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพ และการพยายามจำกัดวงของความขัดแย้ง ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพลเรือนมากเกินไป แต่นั่นกลับสร้างความหวาดกลัวที่ฝังลึกยิ่งกว่า เพราะมันแสดงให้เห็นว่า ฝ่ายไทยมีพิกัดที่ชัดเจนของทุกคนในกองทัพกัมพูชา ไม่ว่าคุณจะหลบซ่อนอยู่ในบังเกอร์ที่หนาแน่นเพียงใด หรืออยู่ในจุดที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด กระสุนแห่งความยุติธรรมก็สามารถเข้าถึงได้เสมอ
สถานการณ์ภายในกรุงพนมเปญขณะนี้ จึงระอุไปด้วยข่าวลือเรื่องการทรยศหักหลัง และการรั่วไหลของข้อมูลข่าวสาร มีการกวาดล้างภายในหน่วยข่าวกรองของกัมพูชาเอง ด้วยความระแวงว่ามีเกลือเป็นหนอน ซึ่งยิ่งเป็นการซ้ำเติมให้การทำงานของกองทัพกัมพูชา เป็นอัมพาตมากยิ่งขึ้น ผลกระทบทางเศรษฐกิจในพื้นที่ชายแดนก็รุนแรงไม่แพ้กัน การที่เส้นทางลำเลียง และจุดยุทธศาสตร์ ถูกควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ โดยกองกำลังสุรนารี และกองกำลังบูรพาทำให้กิจกรรมผิดกฎหมาย และธุรกิจมืดที่เคยหล่อเลี้ยงนายทหารระดับสูงเหล่านั้น ต้องหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง เมื่อไม่มีแหล่งเงินทุนจากการพนัน และคาสิโนชายแดน ที่ถูกถล่มพังพินาศไปก่อนหน้านี้ ความสามารถในการจัดหาอาวุธ และจ้างวานหน่วยรบพิเศษจากต่างชาติ ก็ลดน้อยถอยลงตามไปด้วย ฮุนมาเนตกำลังเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤต ทั้งความพ่ายแพ้ในสนามรบ ความสูญเสียขุนพลคู่ใจ และความล้มเหลวในการบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินแดนทับซ้อน ในขณะที่ประเทศไทยยังคงยึดมั่นในหลักการป้องกันตนเอง ตามแผนพะวงภูนาถและยุทธบดินทร์อย่างเคร่งครัด โดยมีการเสริมกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์หนักเข้าสู่พื้นที่อย่างเป็นระบบ เพื่อยืนยันว่าอธิปไตยของชาติจะได้รับการปกป้องด้วยชีวิต การตัดสินใจของฝ่ายไทยในครั้งนี้ ยังเป็นการแสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่า ความพยายามใด ๆ ที่จะใช้กำลังเพื่อบีบบังคับ ในเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือทางบก จะต้องเจอกับการตอบโต้อย่างสาสม และไร้ความปราณี หากกัมพูชายังไม่ยุติการยั่วยุ และไม่ยอมรับความจริงบนกระดานการเมืองระดับสากล บทเรียนจากการสูญเสียนายพลทั้ง 8 ในครั้งนี้ อาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความล่มสลายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยและกัมพูชา จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองประเทศอีกต่อไป แต่มันคือการทดสอบความแข็งแกร่งของระบบความมั่นคงในอาเซียน ซึ่งในนาทีนี้ชัดเจนแล้วว่า แสนยานุภาพและไหวพริบเชิงยุทธศาสตร์ของไทยนั้น อยู่ในระดับที่ฝ่ายตรงข้ามไม่อาจจะประเมินค่าได้ต่ำเกินไปต่อไป ขณะที่เปลวเพลิงแห่งความขัดแย้งยังคงลุกโชนอยู่ตามแนวชายแดน ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากำลังเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์การทหารของภูมิภาค การสูญเสียนายทหารระดับนายพลทั้ง 8 นาย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลผลิตจากความอัจฉริยะทางยุทธวิธี ที่กองทัพไทยได้ซุ่มซ้อมและเตรียมการมาอย่างยาวนาน ปฏิบัติการในครั้งนี้ถูกขนานนามว่า เป็นแผลเป็นที่ไม่มีวันจางหายของระบอบการปกครองในกรุงพนมเปญ เมื่อข้อมูลเชิงลึกระบุว่า ในบรรดานายพลที่เสียชีวิตนั้น มีผู้ที่เป็นสถาปนิกหลักในการวางโครงสร้างแนวป้องกัน และระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน ที่เพิ่งได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจบางประเทศ การดับลมหายใจของบุคคลเหล่านี้ จึงเปรียบเสมือนการตัดวงจรไฟฟ้า ที่หล่อเลี้ยงระบบป้องกันภัยของกัมพูชาให้มืดมิดลงในพริบตา ฮุนมาเน็ตซึ่งพยายามชูภาพลักษณ์ผู้นำที่เข้มแข็งและทันสมัย
กลับต้องมาเผชิญจากความเป็นจริงที่โหดร้ายว่า อำนาจที่เขามีอยู่นั้น เปราะบางเพียงใดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับมืออาชีพตัวจริง ในทุกวินาทีที่ผ่านไป ความสั่นคลอนภายในคณะรัฐบาลกัมพูชา เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น รายงานลับระบุว่า มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่กรุงพนมเปญระหว่างกลุ่มนายทหารรุ่นเก่า ที่ต้องการเปิดศึกเต็มรูปแบบเพื่อแก้แค้น กับกลุ่มข้าราชการสายบริหาร ที่มองเห็นความหายนะหากสงครามขยายตัว ความขัดแย้งภายในนี้เองคือสิ่งที่ฝ่ายไทยคาดการไว้ล่วงหน้า เพราะการเด็ดหัวผู้นำทัพ คือการทำลายเอกภาพในการตัดสินใจ ฮุนมาเนตในฐานะผู้นำสูงสุด ต้องแบกรับความกดดันที่ถาโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง มีรายงานว่าเขาถึงกับต้องเผชิญกับสภาวะความเครียดที่พุ่งสูงเกินขีดจำกัด ซึ่งทางฝั่งนักวิเคราะห์มองว่า นี่คือสภาวะกระอักเลือดของผู้นำที่ไร้ทางออกอย่างแท้จริง ปฏิบัติการของฝ่ายไทยไม่เพียงแต่ทำลายกองกำลังทางทหาร แต่ยังเป็นการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติ ที่เคยมองกัมพูชาเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการขยายอิทธิพล เมื่อความมั่นคงพื้นฐานสั่นคลอน
เศรษฐกิจที่กำลังบอบบางของกัมพูชา ก็เริ่มส่งสัญญาณพังทลายลงอย่างรวดเร็ว มองลึกลงไปในมิติของสงครามข่าวกรอง ฝ่ายไทยได้แสดงให้เห็นถึงความล้ำหน้าของระบบดักฟัง และวิเคราะห์สัญญาณสื่อสารที่มีความแม่นยำสูง นายทหารทั้ง 8 นายถูกระบุพิกัดได้ ในขณะที่กำลังมีการประชุมวอร์รูมลับ เพื่อวางแผนโจมตีที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ในพื้นที่ชายแดน การที่กระสุนจากพลซุ่มยิง สามารถเจาะทะลุผ่านช่องว่าง เพียงไม่กี่เซนติเมตร เข้าสู่เป้าหมายสำคัญได้นั้น ยืนยันถึงการฝึกฝนที่หนักหน่วง และการใช้เทคโนโลยีช่วยเล็งเป้า ที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ขวัญกำลังใจของกองกำลังป้องกันชายแดนของไทย พุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ทุกคนต่างรับรู้ว่า พวกเขามีหน่วยสนับสนุนระดับหัวกะทิ ที่พร้อมจะปลิดชีพภัยคุกคามก่อนที่จะเข้าถึงตัว ในขณะที่ฝั่งกัมพูชา ทหารหลายหน่วยเริ่มมีพฤติกรรมละทิ้งฐานที่ตั้ง เนื่องจากความหวาดระแวงว่าจะตกเป็นเป้าหมายรายต่อไปโดยไม่รู้ตัว ความตึงเครียดที่พุ่งถึงขีดสุดนี้ ยังส่งผลกระทบไปถึงเวทีการเมืองระดับโลก มหาอำนาจหลายประเทศเริ่มมีการขยับตัว และออกแถลงการแสดงความกังวล แต่ในทางปฏิบัติกลับไม่มีใครกล้าก้าวเข้ามาแทรกแซงอย่างเต็มตัว เพราะตระหนักดีว่า ประเทศไทยทำหน้าที่ปกป้องสิทธิอันชอบธรรม และอธิปไตยของตนเอง ตามหลักกฎหมายสากล ปฏิบัติการเด็ดหัวนายพลทั้ง 8 นาย จึงกลายเป็นกรณีศึกษาบทใหม่สำหรับวิชาการทหารสมัยใหม่ ที่เน้นการทำลายจุดศูนย์ดุลของศัตรู มากกว่าการใช้กำลังเข้าปะทะในวงกว้าง ฮุนมาเน็ตที่เคยหวังจะสร้างผลงานด้วยการยั่วยุบริเวณชายแดนไทย กลับต้องกลายเป็นผู้นำที่ต้องคอยพะว้าพะวัง กับการรักษาเสถียรภาพของตนเอง และกองทัพที่กำลังไร้ทิศทาง นี่คือชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายไทยได้รับอย่างเด็ดขาด และเป็นการประกาศก้องว่า พื้นที่อธิปไตยของไทย คือเขตห้ามละเมิดสำหรับผู้ที่มีเจตนาทำลายความสงบสุขของชาติ ในขณะที่เงาแห่งความปราชัย เริ่มทอดตัวยาวเหนือกรุงพนมเปญ สถานการณ์ภายในทำเนียบรัฐบาลกัมพูชา ยิ่งทวีความตึงเครียดจนถึงจุดระเบิด มีรายงานข่าวกรองที่หลุดรอดออกมาว่า ฮุนมาเน็ตต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตทางสุขภาพอย่างกระทันหัน ความดันโลหิตที่พุ่งสูง ประกอบกับความเครียดสะสมจากการสูญเสียขุนพลทั้ง 8 นายในคราวเดียวทำให้เขาถึงกับต้องเข้ารับการดูแลจากคณะแพทย์หลวงอย่างใกล้ชิด
ภาพของผู้นำรุ่นใหม่ที่เคยดูสง่างาม กลับกลายเป็นความซูบเซียวและเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในวงการการเมืองเขมรเรียกสถานการณ์นี้ว่า เป็นการกระอักเลือดทางการเมืองที่รุนแรงที่สุด ความพ่ายแพ้อย่างยับเยินในเชิงยุทธวิธีครั้งนี้ ไม่ได้เพียงแค่ทำลายกำลังพล แต่ยังทำลายความเชื่อมั่นที่ประชาชนกัมพูชามีต่อรัฐบาล ท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องการรัฐประหารภายในที่เริ่มหนาหูขึ้นทุกที เมื่อเหล่านายทหารที่เหลืออยู่ เริ่มตั้งคำถามถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการนำประเทศเข้าสู่ความเสี่ยงที่เกินตัว ในสมรภูมิแนวหน้า ความว่างเว้นจากผู้บัญชาการระดับสูงส่ง ผลให้ระบบการยิงสนับสนุนด้วยจรวด BM-21 ของฝ่ายกัมพูชา กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ความหมาย เมื่อขาดการชี้เป้าและการประสานงานที่แม่นยำจากส่วนกลาง ในทางตรงกันข้าม กองทัพไทยภายใต้การนำของกองกำลังสุรนารี ได้ขยับฐานที่ตั้งเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเป็นระบบ
การใช้โดรนสอดแนมรุ่นล่าสุด เพดานบินสูง ทำการลาดตระเวนตลอด 12 ชั่วโมง ทำให้ฝ่ายไทยเห็นทุกความเคลื่อนไหว แม้กระทั่งการหุงหาอาหารในค่ายทหารฝ่ายตรงข้าม
ความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีนี้ เปรียบเสมือนดวงตาที่มองเห็นในความมืด ทำให้ฝ่ายกัมพูชาตกอยู่ในสภาวะจำยอมที่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงตลอดเวลา ทุกครั้งที่มีเสียงเครื่องบิน F-16 บินผ่านน่านฟ้า ความหวาดกลัวจะแผ่ซ่านไปทั่วฐานปฏิบัติการของเขมร เพราะพวกเขาไม่มีทางรู้เลยว่า กระสุนนัดต่อไป หรือระเบิดนำวิถีลูกต่อไป จะตกลงมาที่พิกัดของใครสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และสุรินทร์แม้จะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่ความเชื่อมั่นในกองทัพไทยกลับพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์มาตรการดูแลความปลอดภัยและแผนการอพยพที่ถูกวางไว้อย่างเป็นระบบ ภายใต้ความร่วมมือของภาคส่วนต่างๆ รวมถึงภาคเอกชนที่แข็งแกร่งอย่างสนามช้าง International Circuit ได้กลายเป็นโมเดลต้นแบบของการจัดการภาวะวิกฤตที่โลกต้องยกย่อง ผู้นำท้องถิ่นและกองทัพได้ร่วมมือกันสร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้าน การที่ไทยสามารถเด็ดหัวนายพลทั้ง 8 นายได้นั้น ถูกมองว่าเป็นปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะมันหยุดยั้งความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นกับพลเรือนไทยได้อย่างทันท่วงที
ความสงบในหมู่บ้านชายแดนไทยที่ยังคงดำเนินต่อไปได้ท่ามกลางเสียงปืนในป่าลึก คือหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงความสำเร็จของยุทธศาสตร์ยุทธบดินทร์สถานการณ์ที่พนมเปญในขณะนี้จึงเปรียบเสมือนหม้อความดันที่ใกล้จะระเบิด การที่ฮุนมาเนตกระอักเลือดไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว แต่คือการสะท้อนถึงสภาวะล้มละลายทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชาในเวทีอาเซียน ประเทศเพื่อนบ้านต่างพากันสงวนท่าทีและเริ่มปรับทิศทางการทูตเข้าหาประเทศไทยมากขึ้น เนื่องจากเห็นชัดแล้วว่า ไทยคือมหาอำนาจทางการทหารที่แท้จริงในภูมิภาคนี้ การที่กัมพูชาพยายามใช้หมากเกมสงคราม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน กลับกลายเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองอย่างเจ็บปวดที่สุด วินาทีแห่งการตัดสินใจครั้งสุดท้ายกำลังคืบคลานเข้ามา หากพนมเปญยังไม่ยอมยุติการยั่วยุ และกลับสู่โต๊ะเจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ไทยกำหนด บทสรุปของเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่เพียงแค่การเสียทหาร 8 นาย แต่อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครองครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของเขมรเอง ท่ามกลางความสงบเงียบที่เริ่มกลับคืนสู่แนวชายแดนไทยและกัมพูชาอีกครั้ง ทว่าความสงบนี้ไม่ใช่ความเฉื่อยชา
แต่เป็นความสงบที่เปี่ยมไปด้วยความตื่นตัวระดับสูงสุด
ปฏิบัติการที่เด็ดขาดในการจัดการนายพลทั้ง 8 นาย ได้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญที่บันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ว่า ความพยายามรุกล้ำอธิปไตยของไทย จะต้องแลกมาด้วยบทเรียนที่แพงที่สุด ในนาทีนี้ ยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุกของกองทัพไทย ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความเข้มแข็งไม่ได้มาจากเพียงจำนวนกำลังพลที่มหาศาล แต่มาจากความแม่นยำของข้อมูล ขีดความสามารถของอาวุธยุทโธปกรณ์ และที่สำคัญที่สุดคือ จิตวิญญาณของทหารหาญที่พร้อมสละชีพเพื่อรักษาแผ่นดินเกิด เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา จนถึงวินาทีที่พนมเปญระอุ และฮุนมาเนตต้องตกอยู่ในสภาวะวิกฤต เป็นเครื่องยืนยันว่า เกมการเมืองที่ใช้กำลังทหารเข้าข่มขู่นั้น ใช้ไม่ได้ผลกับประเทศไทยอีกต่อไป หากมองย้อนกลับไปในมิติของภูมิรัฐศาสตร์อาเซียน ความสูญเสียของกัมพูชาในครั้งนี้ ส่งผลให้เกิดการปรับดุลอำนาจใหม่ในภูมิภาค ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มตระหนักว่า การรักษาสันติภาพ และการเคารพเขตแดน เป็นวิธีเดียวที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ การที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญ และแหล่งเงินทุนผิดกฎหมายของฝ่ายตรงข้าม ถูกทำลายพินาศลง
เป็นการตัดโอกาสในการสะสมแสนยานุภาพ เพื่อการรุกรานในอนาคต ไปอย่างน้อยอีกหนึ่งทศวรรษ
ทางฝั่งประเทศไทย การบริหารจัดการภาวะวิกฤตที่ยอดเยี่ยม ทั้งในด้านการทหาร และการดูแลประชาชนในพื้นที่ชายแดน ได้สร้างความเชื่อมั่นอย่างมหาศาลให้กับนานาชาติ โดยเฉพาะการแสดงให้เห็นว่า ไทยมีระบบการป้องกันที่ครอบคลุม ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศอย่างไร้รอยต่อ การบินลาดตระเวนของฝูงบินขับไล่ F-16 ที่ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง เป็นการย้ำเตือนว่า น่านฟ้าไทยคือเขตหวงห้าม ที่ใครก็มิอาจละเมิดได้ ในส่วนของสถานการณ์ในกรุงพนมเปญ แม้ทางรัฐบาลกัมพูชาจะพยายามปิดข่าวความสูญเสีย แต่ความจริงที่ว่าเก้าอี้บัญชาการว่างลงถึง 8 ตำแหน่งพร้อมกันนั้น เป็นสิ่งที่ไม่อาจปิดบังได้ตลอดไป ความสั่นคลอนในกองทัพกัมพูชา ส่งผลให้เกิดการทบทวนนโยบายต่างประเทศครั้งใหญ่ ผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเน็ตต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบากที่สุด ระหว่างการยอมรับความจริง และกลับสู่โต๊ะเจรจาอย่างมีอารยะ หรือการดื้อแพ่งที่จะนำพาประเทศเข้าสู่หุบเหวแห่งสงครามที่ไม่มีวันชนะ ชัยชนะของไทยในสมรภูมิเงียบครั้งนี้ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุนที่ยิงออกไป
แต่วัดกันที่การหยุดยั้งสงครามใหญ่ ด้วยการปลิดชีพตัวการสำคัญเพียงไม่กี่คน ซึ่งเป็นวิธีการที่ชาญฉลาด และส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้บริสุทธิ์ น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
สุดท้ายนี้ บทเรียนจากกรณีพิพาทชายแดนไทยและกัมพูชาในรอบนี้ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีระหว่างกองทัพและประชาชนชาวไทย ความเข้มแข็งที่แสดงออกผ่านแผนยุทธบดินทร์และแผนพะวงภูนาถคือเกราะป้องกันประเทศที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ากำแพงเหล็กใดๆ ไม่ว่าพนมเปญจะร้อนระอุเพียงใด หรือผู้นำฝ่ายตรงข้ามจะอยู่ในสภาวะกระอักเลือดจากความพ่ายแพ้ขนาดไหน ประเทศไทยยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม บนหลักการของความถูกต้อง และอธิปไตยที่สมบูรณ์ การปกป้องแผ่นดินไทยไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้ แต่จะเป็นหน้าที่ที่ต่อเนื่องตลอดไปตราบนานเท่านาน เพื่อให้แน่ใจว่าลูกหลานไทยจะได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินที่สงบสุขและมั่นคงสืบไป และนี่คือบทสรุปของปฏิบัติการที่โลกต้องจารึกถึงความเฉียบคม และความเด็ดขาดของกองทัพไทย ในสมรภูมิที่ไม่มีวันลืมเลือน